ชน์อะไรกับจำเลยนะครับบางทีจำเลยบางคนไปด่าพระเลยนะครับเห็นไหมล่ะไปด่าพระนะครับเพื่อจำเลยอยู่คนเดียวเนี่ยนะครับรักจำเลยถึงขนาดยอมตกนรกหมกไหมนะครับต่อให้ตกนรกก็ไม่ให้มีใครมากล้าแตะนะครับให้ใครแตะจำเลยไม่ได้นี่นะครับขอให้นรกกินหัวมันนะครับ FC เหล่านี้นะครับนะวันดีคืนดีขอให้หลับตายหลายตายนะครับสาธุนะครับขอให้พระลงโทษอย่างหนัก โอ้โห อิ้วนะครับนะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับนะ ปุกาดนะครับนะครับกาแฟกกอกก็เปลี่ยนชื่อเป็นกาแฟหมูป่าแล้วค่ะนะครับอร่อยเดิมๆโมโหอาอิ้วนะครับนะ นะครับเป็นกาแฟหมูป่าจะดูดีกว่าคำว่ากกอกนะครับนะอย่ามาบอกจะรอดูว่ามันไม่มีบินค่าเสาไฟเรื่องมันจะเงียบไหมนะครับ มันไม่เงียบหรอกครับมันไม่เงียบเรื่องแบบนี้มันไม่เงียบหรอก นะครับมันไม่เงียบ นะมันเงียบไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันก็โดนนะครับเดี๋ยวมันก็โดน ไปลัดข้อมเสาไฟอย่างนั้นนะครับเอามาเป็นประโยชน์ส่วนตนเนี่ยคนอื่นก็ไม่ต้องได้ใช้อะไรอย่างนี้นะครับสวัสดีค่ะ FC นะครับกาแฟดำกับหมูป่า1กล่อง290 2กล่อง580 3กล่อง870นะครับ5กล่อง 1,450 จ้านะครับ5กล่อง นะครับนะเทพลีโอสายดินนะครับแอดลฟตอรี่นะครับวีรพงษ์เกยุรพันธ์เทพลีโอนะครับมีกี่แสนยูทครับเนี่ยนะครับว่า รัตนานะครับสวัสดีนะครับ ตำรวจไม่น่าจะให้นั่งฮอเป็นเสนียดเลยนะครับฝากโอ้นะครับนั่นแหละนะครับตรงนี้แหละมันจะโดนหนักเพราะตรงนี้แหละครับเห็นไหมล่ะตรงนี้แหละมันจะโดนหนักเพราะตรงนี้นะครับที่ในนั่งฮอนี่นะครับนั่งฮอนี่แหละมันจะหนักกับตรงนี้แหละครับเห็นไหมล่ะ นี่ครับตรงนี้นะจำเลยก็ต้องติดคุกไปนานเลยนะครับถ้าติดคุกหลายคดีนะครับเห็นไหมอาจจะต้องนะครับประหารชีวิตอะนะครับประหารชีวิตนะครับเขาเรียกว่าเสียงบประมาณของรัฐนะครับเสียงบประมาณของรัฐ นะครับตรงนั้นเขาก็ทำผิดอยู่แล้วนะครับทำเป็นไปมอบตัวนะครับที่กรุงเทพนะครับไม่ใช่หนีแต่ไปไม่รอดนะครับกะจะออกขึ้นสายการบินนะครับกะจะขึ้นสายการบินนะครับ ออกไปแคนาดานะครับที่ข่าวลัดเลาะมานะครับแต่มันไปไม่รอดนะครับไปไม่ได้ นะครับไปไม่ได้ซื้อตั๋วไม่ได้แล้วเพราะข่าวมันประกาศแล้วนะครับเพราะข่าวประกาศว่านะจำเลยเนี่ยได้หนีออกจากบ้านไป นะครับจำเลยได้หนีออกจากบ้านไปคือเขาล็อกไม่หมดแล้วนะครับตอนนั้นเขาบอกว่าจำเลยหนีจำเลยไม่อยู่บ้านแล้วเขาคำนวณอยู่แล้วว่าจำเลยต้องหนีไปแล้วว่าตอนนั้นนะครับจำเลยหนีไปแล้วตอนนั้น นะครับเขาคำนวณจำเลยนะเขาปิดทุกสถานีนะครับนะครับพอข่าวออกอย่างนั้นนะมันก็กลัวโดนจับที่สนามบินนะครับตอนนั้นมีคนนะครับบอกว่าไปที่แคนาดานะครับ นะครับ ถ้ามันไปก่อนหน้านั้นนะครับเดี๋ยวมันไปหาเอาเงินไปทางโน้นมันโอนให้กันได้นะครับเงินยุคนี้สมัยนี้มันโอนกันได้นะครับงูนมันโอนให้อีนางเดี๋ยวมันไปนั่งเล่นไพ่ด้วยกันที่แคนาดานู่นนะครับนั่นแหละนะครับมันกะจะหนีกันรู้มันอยู่นะครับเนาะนะครับรับซื้อของโจรมันต้องมีโจรด้วยกันนะครับเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าเดือดร้อนเลยทีนี้นะครับอุ้ยนะครับเขาไม่ทำหรอกนะครับเนาะเขาไม่กล้าทำหรอกนะครับมันนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ นะครับมันนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับเขามันจะจ้างเท่าไหร่เป็นล้านเหรอครับ <laughs> ว่า อิ้วนะครับมันเป็นแค่โทษปรับนะครับโทษปรับนะโทษปรับนะครับ นะแต่เราก็ต้องจะได้รู้นะครับนะว่ามันไม่น่า มันไม่เมานะครับ แต่มันก็ไม่น่าทำนะครับเห็นไหมมัน ไม่ปรึกษานะครับไอ้เรื่องต้นไฟเนี่ยนะครับทำให้เมียมันด่าทนายไปแล้วไงสอนทนายจนไปไม่เป็นนะครับเห็นไหม ทนายของเขาอ่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมเป็นไงกันเรื่องป่าไม้กับรับสารภาพไปแล้วนะ ป่าไม้นี่ลุงมงคลเชื่อแน่เหลือเกินนะครับลุงมงคลนะเดาเอานะครับอยากให้มันติดคุกนะครับ วันที่21นี่นะครับลุงมงคลว่าไม่รอดหรอกนะครับเราเดาไว้ก่อนนะครับเดาไว้ก่อน นะครับนะครับเพราะเราชอบเดานะครับเอายังไม่ถึง600อีกเหรอครับเนี่ย นะครับ